สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอรสาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการอ่านรู้จักคำนำเรื่องเรื่องชีวิตใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นบทเรียนบทสุดท้ายในเล่มภาษาพาทีนะคะ ของภาคเรียนที่หนึ่งค่ะนะคะ ต่อไปเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนในวันนี้กันค่ะ จุดประสงค์ก็คือนักเรียนสามารถอ่านคำและเขียนคำได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาทราบหลักการอ่านออกเสียงคำกันนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องมีหลักการอ่านอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หลักในการอ่านออกเสียงคำนะคะ คุณครูจะมีอยู่สี่หัวข้อด้วยกันนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ สอง อ่านให้เสียงดังพอที่ผู้ฟังได้ยินกันอย่างทั่วถึง และ สาม อ่านให้เป็นเสียงพูดโดยธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องเกร็งนะคะ และสุดท้ายรู้จักทอดจังหวะและหยุดหายใจเมื่อจบข้อความตอนหนึ่งหนึ่งหรือว่าจบประโยคนะคะ ค่ะนี่คือหลักการอ่านออกเสียงคำนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักการอ่านออกเสียงคำ หนึ่ง นักเรียนต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจน สอง อ่านให้เสียงดังพอที่ผู้ฟังได้ยินกันอย่างทั่วถึง สาม อ่านให้เป็นเสียงพูดให้เป็นธรรมชาติไม่ต้องเกร็งนะคะ แล้วข้อสุดท้ายรู้จักทอดจังหวะและหยุดหายใจเมื่อจบข้อความตอนหนึ่งหนึ่งหรือว่าจบจบประโยคนั่นเองนะคะ ค่ะพอทราบหลักในการอ่านแล้วต่อไป ให้เด็กๆนำแบบเรียนภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่หกค่ะ เรื่องมีน้ำใจนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเรื่องมีน้ำใจอยู่ที่แบบเรียนภาษาพาทีหน้าอะไร อ้าว ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า แปดสิบหก กับ แปดสิบเจ็ด นะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มอ่านที่หน้า แปดสิบหก กันก่อนนะคะ ในเรื่องรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เราไปเริ่มกันเลย นักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ค่ะ หน้า แปดสิบหก นะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เสือ จาน ลิง แอบ สอน โหน พับ คลาน หมี ชะนี ที่นอน งานบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไป แบ่งปัน ยอดไม้ ฮิปโป ยีราฟ นกขุนทอง สาธารณะ จระเข้ แท่ง น้อง ตอบ รับ ซน วน กรง เกลื่อน คลุม เสร็จ เสริม พอใจ น้ำใจ ท่าทาง บ้านเมือง นิ่งเฉย ผึ่งแดด ลูกชาย ลูกสาว ผ้าห่ม วัยรุ่น รักษา ตัดสิน กับข้าว เอ็นดู คำหยาบ ช่วยเหลือ ขยะ มารยาท อ่า เรามาทบทวนอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เสือ จาน ลิง แอบ สอน โหน พับ คลาน หมี ชะนี ที่นอน งานบ้าน แบ่งปัน ยอดไม้ ฮิปโป ยีราฟ นกขุนทอง สาธารณะ จระเข้ แท่ง น้อง ตอบ รับ ซน วน กรง เกลื่อน คลุม เสร็จ เสริม พอใจ น้ำใจ ท่าทาง บ้านเมือง นิ่งเฉย ผึ่งแดด ลูกชาย ลูกสาว ผ้าห่ม วัยรุ่น รักษา ตัดสิน กับข้าว เอ็นดู คำหยาบ ช่วยเหลือ ขยะ มารยาทค่ะนะคะ นักเรียนไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์กับนักเรียนเองและคุณครูจะนัดหมายเขียนตามคำบอกนะคะ ค่ะเมื่ออ่านจบแล้วคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ ในวันนี้กิจกรรมนั้นก็คือ ให้นักเรียนเลือกคำที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในหน้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นะคะ มาห้าคำค่ะ หลังจากนั้นก็มาแต่งประโยคนะคะคำว่าประโยคคือจะต้องมีประธาน มีกริยา แล้วก็มีกรรมนะคะ นักเรียนดูตัวอย่าง อย่างข้อที่หนึ่ง คุณครูเขียนคำว่ายีราฟมา คุณครูเลือกยีราฟนะคะ คุณครูก็จะแต่งนะคะ โดยมีประธานค่ะ ประธาน คุณครูแต่งว่าน้องวาดภาพยีราฟ ประธานในที่นี้คือน้อง น้องเขาทำอะไรล่ะ คำกริยา วาดภาพค่ะ วาดภาพอะไรล่ะคะ วาดภาพยีราฟ ยีราฟเป็นกรรมค่ะ มีประธานกริยาและกรรมนะคะสำหรับประโยครับทราบนะคะ นักเรียนเขียนในสมุดตามแบบคุณครูเลย วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เขียนคอคนนะคะ หกตัวนะคะ แต่ละช่องให้เว้นหนึ่งช่องนะคะอ่าลายเขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ แล้วก่อนที่จะถ่ายภาพส่งคุณครู ให้เด็กๆตรวจทานนะคะ ว่านักเรียนเขียนถูกต้องไหมนะคะ เขียนคำ วางรูปวรรณยุกต์ วางรูปสระถูกหรือไม่นะคะ ตรวจทานก่อนส่งนะคะ จะไม่โดนหักคะแนนนะคะ รับทราบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คลิปการสอนเรื่องการอ่านรู้จักคำนำเรื่องมีน้ำใจ คุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เด็กๆไปอ่านทบทวนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ